ครับผม สวัสดีครับ บ่าวโหลนครับ คือเห็นอยู่ข้างหน้าเลยครับ ของฟรีครับมะพร้าวแกงนั่นล้วนๆเลยครับ ต้นอยู่ข้างบ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นจะเอาถิ่มนะเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นเอาไปปลูกสวนเพิ่น เอาไปเอามาเพิ่นบ่เอาเพิ่นจะเอาถิ่ม อันนี้ ถิ่มไปถึงแล้วล่ะครับแต่ว่าผมบ่ได้ มาใส่บ่ได้แต่งไว้ ที่แรกว่าจะคัดมันคือรุ่นแรกนั่นแหละครับ ที่แรกผมไปเอามาสี่ห้าต้นนั่น เอาไปเอามาเพิ่น ถิ่มหมดเลยครับ ผมเสียดายผมก็เลยเอามา ผมเอามาตั้งไว้หลาย 4-5 เดือนแล้วครับ หลังจากชุด หาลูกกันมั้ง อันนี้ผมก็เลยเอามา ถิ่มไว้ข้างเฮือน ข้างหลังบ้านพักซะก่อน พอดีผมมีเวลาว่าง อันนี้ผมคิดอยู่ 3-4 มื้อวันนี้ครับ มันว่าเฮ็ดมื้อเดียวแล้ว <laughs> คือเวลาว่างแป๊บๆผมก็มาเฮ็ดไว้ 3-4 ถุง เตรียมวัตถุดิบไว้ทำบอนไซครับบอนไซมะพร้าว บางอันผมก็ตัดบางอันผมก็บ่ได้ตัดบางอันผมก็ตัดยอดไว้ต้นมันใหญ่ ต้นขี้ลายตัดยอดจัดใบมันถิ่ม ใบบ่งาม อันไหนผมปลูกถิ่มไว้แบบตรงแบบเอียงแบบบ่เอียง นะครับเตรียมวัตถุดิบทำบอนไซมะพร้าว มันบ่ว่าเฮ็ดได้ครับเฮ็ดเตรียมไว้อยู่ นี่เฉพาะของมะพร้าว นะครับ อันนี้ก็บ่มีหยังพาเบิ่งซื่อๆครับ เตรียมวัตถุดิบทำบอนไซมะพร้าวครับ แต่ว่าบ่ได้ นี่แบบนี้ผมบ่ได้คัดลูกมันไว้ ผมเห็นในคลิป ครูบาอาจารย์ไปหลายๆคลิปเพิ่นก็ ไว้เป็นหน่วยจังซี่แหละครับ เพิ่นก็สิเปิดปากส่ำนี้ หรือบ่เปิดปากเพิ่นก็แกะ ให้เปลือกแข็งมันออกซื่อๆอันนี้ผมก็ตัดตกตัดก้นมัน มีอีกหน่วยหนึ่งนี่ผมเฮ็ดไว้ถึงแล้ว เดี๋ยวผมบ่ได้ให้เบิ่ง ค่อยให้เบิ่งหน่วยนั้นผมแต่งไปจักหน่อยแล้ว กรีดข้างไว้จักหน่อยแล้วแต่ว่ามันอยู่อีกหม่องหนึ่ง ผมเฮ็ดแบบนี้แล้ว นี่ ว่ามันเกือบซายบ่ครับ เกือบ20ลูกแล้วมั้ง นะครับ โอ้20กว่าป่ะนะครับ ซุ่มใส่กระถางไปผมก็ใส่ไว้นำอยู่ครับ ใส่กระถาง ต้นใดที่มันงามๆจักหน่อยผมก็ใส่กระถางไว้อยู่ อันนี้มันงาม มันของมันเองนะครับแต่ว่าเพิ่งได้ปลูกได้ 3-4 มื้อ ประมาณ4 มื้อ 3 มื้อนี้มั้งครับ นี่หญ้าก็งอก <laughs> อันนี้มันคือมันงามโดยที่ ยังมันติด แต่คือต้องมาตกแต่งอีกจักหน่อยครับ ปล่อยมัน มีหนอ อันนี้มันออกนอกกลางลูกมันจะมีเงาแล้ว พวกนี้นี่มันนอกลางลูก นอกลางลูกนอมันแทงบอกครับ คือมันหล่นไว้หล่นลงตามธรรมชาติของมันเองนั่น ครับ ผมแกะออกมากันมันเปลือกมันห่มอยู่หนาอยู่ ครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ